นะครับก็คือขายของใน Lazada เนี่ยนะครับโดนค่าธรรมเนียมเยอะเหลือเกินนะครับอยากจะปิดบางตัวเนี่ยทำอย่างไรอย่างเช่นโปรโมทอัตโนมัตินะครับโปรแกรมส่งฟรีต่างๆนะครับซึ่งปัญหาเนี่ยมันมาจากเรื่องของ ว่าเป็นร้านค้าใหม่ส่วนใหญ่นะที่เจอเนี่ยเป็นร้านค้าที่เพิ่งเปิดแล้วไม่รู้ก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรไปแนะนำเสร็จแล้วทางเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้อธิบายทั้งหมดก็คือไม่อธิบายครบถ้วนนะครับเช่นเฮ้ยคุณเข้าโปรแกรมส่งฟรีสิเดี๋ยวเราจะฟรีให้นะจะฟรีให้เลยแต่ไม่ได้บอกว่าฟรีถึงเมื่อไหร่และปิดยังไงซึ่งบางทีเจ้าของร้านเขาไม่ได้อยากใช้โปรแกรมส่งฟรีหรือว่าการโปรโมทอัตโนมัตินะครับเขาไม่ได้อยากใช้เขาเข้าใจว่าเอ้ยเปิดไปแล้วมันจะดีเปิดไปแล้วมันจะขายได้แต่ว่าการโปรโมทผ่าน Lazada นะครับด้วยวิธีอัตโนมัติหรืออะไรก็แล้วแต่ที่ถึงแม้จะจ่ายเงินไม่อัตโนมัติมันไม่ได้การันตียอดขายแต่มันการันตียอดเข้าชมซึ่งเรื่องพวกนี้เจ้าหน้าที่เขาไม่ได้บอกนะครับเพราะฉะนั้นผมเลยอยากมาย้ำเตือนใครที่ได้ฟังผมนะครับร้านค้าใหม่อะไรต่างเนี่ยก็ถือว่าโชคดีไปก็แล้วกันแต่ว่าใครที่ไม่ได้ฟังนะครับก็อาจจะต้องไปดูย้อนหลังนะครับอันนี้คือผมไม่ได้โทษเจ้าหน้าที่ Lazada นะก็คือเขาทำหน้าที่ของเขาแต่ร้านค้าเขาต้องฉุกใจนิดนึงว่าเฮ้ยมันโอเคไหม <laughs> นะครับมันถูกต้องไหมมันแบบนี้หรือเปล่าเพราะว่าสุดท้ายแล้วคนที่เป็นคนจ่ายเงินน่ะคือเราคือร้านค้านะครับไม่ใช่เจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ละไว้ในฐานที่เข้าใจเดี๋ยวผมบ่นเขาเยอะเขาก็จะส่งเจ้าหน้าที่มาบอกอีกว่าอย่าบ่นเยอะนะครับเพราะว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ขอผ่านไปแล้วกันนะครับเพราะว่าเราก็ทำงานร่วมกับเขาเราเข้าใจทั้งสองฝ่ายนะครับสวัสดีพี่สมพรนะครับไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับขอบคุณมากๆที่จะติดตามนะครับใครที่อยู่หน้าไลฟ์พิมพ์มาหมดนิดนึงนะครับมีคำถามอะไรถามมาได้เรื่องไหนที่เป็นเรื่องใหม่ๆนะครับเช่นในปีนี้มันก็จะมี Last Go Myanmar นะครับ Last Go Myanmar Last Go Inter นะครับแล้วก็มีการ อะไรต่างๆที่มันเพิ่มขึ้นมาซึ่งผมบอกเลยว่า Lazada จะ เก็บเงินร้านค้าเยอะขึ้นแน่นอนนะครับเยอะขึ้นเก็บเงินที่นี่คือเขาไม่ได้เก็บโดยตรงแต่มาในส่วนของโปรแกรมนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี้ยต้องระวังนะครับสวัสดี
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ
ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับคอร์สเพิ่มยอดขายบน Lazada กับ Shopee นะครับ1คอร์ส2 Marketplace นะครับสอนโดยผมนะครับ P'Friend Train Lazada นะครับแล้วก็โค้ชโทนี่นะครับโทนี่ Commerce นะครับ Certified Expert Shopee นะครับลง1คอร์สนะครับ 4,900 บาทนะครับลงทั้ง2คอร์สแค่ 7,900 บาทเท่านั้นเองนะครับแล้วก็ของ Lazada เนี่ยยังเรียนย้อนหลังนะครับในกลุ่มเป็นคอร์สออนไลน์ฟรีแล้วก็ปรึกษาฟรีตลอดชีพทั้ง2คอร์สเลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครสนใจนะครับเราจะจัดในวันที่ 24-25 กุมภาพันธ์นะครับเรียนสด2วันนะครับยังไงเนี่ยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือจองคิวเรียนได้ที่ Line @friendlazada นะครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ แล้วกันนะครับนาผ่านไปหลายนาทีแล้วใครที่เพิ่งเข้ามานะครับสวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอให้ยอดขายปังๆนะอันดับแรกเนี่ยผมให้ดูอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับ พอดีมีคนส่งมาให้ดูนะครับคนส่งมาให้ดูก็คือว่านี่เลยนะครับก็คือไปเจอคอนเทนต์ในพันทิปนะครับว่าโดน หักเงินอัตโนมัติจากการโปรโมทนะครับนะครับอันนี้เป็นคอนเทนต์จากในพันทิปนะที่เขาไปโพสต์เอาไว้นะครับเขาก็จะมีให้ดูว่าโดนหักเงินอะไรยังไงเท่าไหร่นะครับซึ่งนะครับคนที่เข้ามาถามผมเนี่ยก็คือเพิ่งถามเมื่อตอนหัวค่ำนี่เองแล้วเขาใจร้อนมากว่าแบบโหขอวิธีปิดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพราะว่าเงินไม่เหลือเลยต้องบอกว่าเงินไม่เหลือเลยเพราะว่าเวลาเจ้าหน้าที่โทรไปเนี่ยเขาจะบอกว่าอยากเข้าแคมเปญ99ให้เข้าเลยนะแล้วลองโปรโมทเปิดอัตโนมัตินะแต่ผมไม่รู้ว่าตอนที่บอกว่าโปรโมทเปิดอัตโนมัติเนี่ย นะครับเจ้าหน้าที่เขาขออนุญาตเข้าไปเปิดให้หรือร้านค้าไปกดเปิดเองเพราะว่าถ้าใครเป็นร้านค้าใหม่ทุกคนจะเขาทราบดีว่าถ้าเคยผ่านมาแล้วนะมันจะมีปุ่มให้กดตึ๊กขึ้นมามีเตือนขึ้นมาหน้าจอแล้วกดปุ๊บแล้วโดยที่เราไม่รู้ตัวมันเปิดไปแล้วเราจะหักเงินจากยอดขายเราโดยอัตโนมัติอันนี้ให้ระวังนะครับแล้วก็ร้านนี้เนี่ยเขาก็บอกว่าส่งรูปให้ผมดูอย่างเงี้ยนะครับ มีการหักเงินทุกๆ5ทุกๆเรียกว่าทุกวันน่ะ500กว่าบาทคือถ้าแบบเนี้ยถ้าหักเรื่อยๆเนี่ยแสดงว่ามีการไปกดเติมอัตโนมัติเมื่อ เงินหมดขั้นต่ำไปแล้ว อันนี้ให้ระวัง ถ้าเกิดใครโดนหักแบบนี้นะให้ระวังเลยว่าเงินคุณยอดขายคุณจะหายแน่นอนนะครับแล้วก็มีการส่งให้ผมดูนะครับโอ้โหโดนหัก535บาท515บาทตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นอันดับแรกเดี๋ยวเรามาดูวิธีปิดนะครับวิธีปิด นะครับแคมเปญอัตโนมัติและการเติมเงินอัตโนมัติบน Lazada ก่อนใครที่ยังอยากรู้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับโอเคนะเดี๋ยวผมขออนุญาต share screen นะครับไปที่หน้าจอนะครับที่ผม เตรียมไว้ก็แล้วกันนะครับ มาหน้านี้นะคือใครที่เข้า Lazada ผ่านคอมพิวเตอร์ นะครับอันดับแรกเลยให้คุณดูตรงนี้นะครับให้ไปที่ ตรงนี้นะครับ เครื่องมือโปรโมทสินค้านะครับแล้วพอเข้ามาเนี่ยนะครับใครที่เคยโปรโมทเนี่ยจะเป็นหน้าตาแบบเดียวกับผม มีโปรโมทผ่าน Lazada โปรโมท Partner นะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครใช้เป็นใครเป็น LazMall จะมีเพิ่มขึ้นมามากกว่าเดิมเช่นโปรโมทผ่านสื่อภายนอกอะไรเงี้ยนะครับคราวนี้มันมีตรงนี้ครับจะมีช่วงเติมเงิน นะครับอันดับแรกเลยให้มาปิดก่อนให้คุณไปที่เติมเงินนะครับไปดูที่เติมเงินเลยครับกดที่เติมเงินเลยก็ได้ นะครับ มันจะมีเติมเงินอัตโนมัติกับเติมเงินรายครั้งนะครับถ้าเติมเงินอัตโนมัติคุณเปิดอยู่ตรงนี้อันนี้คือหายนะเลยนะผมบอกเลยหายนะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เจ้าหน้าที่ Lazada เขาไม่ได้บอก พูดได้เลยเพราะเขาไม่ได้พูด นะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาไม่บอกตรงๆว่ามันหักแล้วมันมีผลเสียกับร้านยังไงเขาบอกแต่ผลดี คือเราไม่ได้อยากโปรโมทตลอดแล้วเราไม่ได้แบบอยากจะต้องจ่ายเงินค่าโปรโมทตลอดเพราะว่าการโปรโมทมันไม่ได้การันตียอดขาย นึกออกไหมนะครับคราวนี้ สิ่งที่ ทำตรงนี้นะครับก็คือใครที่เป็นสีแดงสีน้ำเงินอย่างเงี้ยให้ปิดเลยครับปิดเลยไม่ว่าอะไรจะปิดนะครับคราวนี้มันดูตรงนี้ก่อนถ้าคุณจะโปรโมทแบบอัตโนมัตินะ นี่ครับตัวเลือกที่1เมื่อยอดเงินคงเหลือต่ำกว่าเห็นไหมเมื่อยอดเงินคงเหลือต่ำกว่าส่วนใหญ่คนที่โดนหักอย่างเมื่อสักครู่นี้ที่ผมเปิดให้ดู535บาททุกรอบอ่ะ จะเป็นการเปิดตัวนี้ไว้เมื่อเปิดตัวนี้ปั๊บปัญหาก็คือเมื่อเงินหมดแล้วคุณโปรโมทเรื่อยๆทุกวันน่ะไม่มีขั้นต่ำอัตโนมัติมันกินเงินตลอดเวลาเขาจะหักเงินจากยอดขายหรือบัตรเครดิตคุณตลอดเวลาที่คุณตั้งค่าไว้หักหักหักขายของยังไงก็ไม่เหลือครับผมบอกเลยมีแต่จ่ายเงินนะครับคุณจ่ายโบนัสให้ Lazada ไปแบบฟรีๆนะครับคือผมไม่ได้บอกว่าการเติมเงินอัตโนมัติไม่ได้แบบโหไม่ดีเลยซะทีเดียวคือเหมาะสำหรับคนที่ต้องการโปรโมทตลอดเวลาซึ่งก็มีแต่มันน้อยมาก มันน้อยมากนะครับสินค้าที่แบบเป็นที่ต้องการแล้วต้องการชิงไปที่หน้าหนึ่งน่ะต้องจ่ายเงินตลอดเวลามันน้อยมากนะครับให้ปิดไปเลยแค่นี้เองนะครับแต่มาดูนิดนึงคือตัวเลือกที่1คือเติมเงินเมื่อยอดคงเหลือต่ำกว่าและตัวเลือกที่2เติมเงินรายสัปดาห์คือเขาจะหักเงินคุณทุกสัปดาห์ นะครับเช่นคุณกำหนดว่า ทุกวันจันทร์ นะครับกดทุกวันจันทร์เขาจะหักเงินจากระบบ นะครับหลังบ้านคุณคือยอดเงินที่มาจากยอดขายหรือบัตรเครดิตแล้วแต่เนี่ยเขาจะหักไปเลยตามที่คุณกำหนดไว้ซึ่งนี่คือการเติมเงินอัตโนมัติคราวนี้ถ้าจะโปรโมทให้คุณไปเติมเงินรายครั้งแทน เห็นไหมครับเติมเงินรายครั้งแทนครั้งละ200 500แล้วค่อยไปจ่ายเงินแบบนี้ดีกว่า นะครับ ให้ระวังอันนี้ให้ระวังอันนี้เตือนจากใจเลยนะครับใครที่เป็นร้านค้ามือใหม่แล้วแบบโดยอัตโนมัติไม่รู้วิธีปิดมาดูตรงนี้เลยนะครับผมเปิดให้ดูนะครับซึ่งเป็นเรื่องที่ ส่วนใหญ่ไม่ค่อยสอนกันนะครับก็คือแบบ สอนแต่เทคนิคอะไรเงี้ยคือมันไม่มีเทคนิคหรอก Lazada มันมีแต่ว่าคุณรู้วิธีที่ Lazada นำส่งสินค้าคุณให้กับร้านค้าหรือเปล่ามันมีแค่นี้ นะครับมันมีแค่นี้จริงๆนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คืออันหนึ่งนะครับลองดูเนาะดูคอมเมนต์นิดนึง ปี2566ทำไม Lazada ไม่โปรโมททางทีวีเลยครับคือโปรโมทครับแต่เขาเลือกช่องทางโปรโมทนะครับแล้วก็ ผมไม่รู้นะคุณณรงค์นะครับผมไม่รู้ว่าแต่ผมไม่เห็นโปรโมทเช่นเป็นช่องที่เป็นแบบเป็นละครหรือเป็นอะไรที่เป็นเรตติ้งดีๆเขาจะโปรโมทตอนนั้นแล้วก็จะเป็นโปรโมทออนไลน์ นะครับส่วนใหญ่แล้วก็จะโปรโมทในช่วงแคมเปญใหญ่เป็นหลักพวกเมกาแคมเปญอะไรต่างๆที่งบประมาณเยอะนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ ไม่รู้จะพูดยังไงผมก็ไม่ได้รายได้จาก Lazada สักเท่าไหร่อ่ะผมได้แค่ค่าเขาเรียกเป็นค่าสอนรายชั่วโมงที่สอนใน Lazada University อ่ะแค่นั้นเองนะครับไม่ได้เยอะด้วยนะเราก็เลยมาให้ความรู้ตรงๆทางนี้ด้วยอีกทางนึงดีกว่าอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมานะครับอันที่2นะครับปิดตรงนี้ไปนี่คือปิดการเติมเงินก่อนเลยอันดับแรกต่อมาคือสังเกตนะครับการโปรโมท Lazada เนี่ยจะมี4แบบแบบเลือกสินค้าอัตโนมัติแบบเลือกสินค้านะครับแบบโปรโมทช่วงเวลาพิเศษก็คือช่วงแคมเปญใหญ่แบบโปรโมทสินค้าด้วยตัวเองนะครับเลือกสินค้าอัตโนมัติซึ่งแบบที่1แบบที่2แบบที่3เนี่ยผมบอกเลยถ้าคุณไม่ตั้งขั้นต่ำไว้ต่อวัน หายนะครับเขาจะกินเงินคุณเรื่อยๆอัตโนมัติไม่มีวันหมด นะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะปิดก็คือให้กดไปที่จัดการแคมเปญแบบนี้นะครับแล้วก็เลือกปิดนะครับปิดแคมเปญก็ได้อย่างเงี้ยครับมันจะมี auto ระยะเวลาแคมเปญอาจตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับก็คือเลือกปิดไปเลย นะครับซึ่ง สินค้าทุกตัวมันไม่ได้เหมาะในการโปรโมทอัตโนมัตินะครับเอาใหม่นะตัวแรกคือเลือกอัตโนมัติคือระบบ แล้วเลือกสินค้าเราไปโปรโมทให้อัตโนมัติ นะครับถ้าเราไปตั้งขั้นต่ำไว้ก็กินเงินเรื่อยๆหรือตั้งแบบขั้นต่ำเยอะๆไว้เงี้ยที่แบบจ่ายที 4-5 พันเป็นหลักพันเงี้ยมันก็จะกินเงินเรื่อยๆจนกว่าจะหมดต่อวันนะครับโปรโมทช่วงเวลาพิเศษคือช่วงเวลาแคมเปญอันนี้ก็ถ้าเกิดคุณเลือกโปรโมทอัตโนมัตินะนี่ก็หายนะเลยนะ <laughs> เพราะว่ามันก็จะกินเงินช่วงแคมเปญอ่ะกินทั้งวันกินกินกินนะครับแต่ก็เหมาะสำหรับร้านค้าที่อยากได้ยอดตลอดเวลาแล้วคือสินค้าเขาต้องขายตลอดเวลาเงี้ยเพราะสินค้าแบรนด์สินค้าสุขภาพความงามนะเขาจะโปรโมทตลอดทั้งวันอันนี้ก็ต้องปล่อยเขาแต่ละถ้าเราไม่ใช่อย่าไปทำนะครับต่อมาคือเลือกสินค้าด้วยตัวเองอันเนี้ยเป็นการโปรโมทนะครับแบบกำหนดแต่ว่าระบบ Lazada เลือกสินค้า นะครับโดยให้ร้านเนี่ยเป็นคนเลือกแต่ยังโปรโมทอัตโนมัติอยู่แต่ร้านเลือกสินค้าไปโปรโมทเองสุดท้ายโปรโมทแบบตั้งค่าเองซึ่งถ้าผมสอนผมจะสอนตัวนี้เป็นหลักคือการตั้งค่าเองนะครับเดี๋ยวใครไม่ทันไปดูในช่อง YouTube หรือใน Facebook ผมมีสอนไปแล้วนะครับอันนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada ด้วยนะครับแล้วกลับมาติดตามคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับการขายสินค้าบน Lazada ได้ที่ช่องนี้นะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ